ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ คุณ Kru. Ploenjit นาบุญ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รายวิชาเพิ่มเติม การผลิตสัตว์เศรษฐกิจ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ
เดี๋ยวดิ
การเลี้ยงไก่พื้นเมือง มีการเลี้ยงแบบระบบปิดและระบบเปิด ที่เห็นอยู่ก็คือในกลุ่มไก่พื้นเมืองชนิดหนึ่ง อยู่ในกลุ่มไก่ป่า เดี๋ยวเราไปดูว่าไก่พื้นเมืองเลี้ยงอย่างไรกันบ้าง ไปดูกัน ตั้งกดเลย โรงเรือนเลี้ยงไก่ประกอบด้วย อุปกรณ์ให้น้ำ อุปกรณ์ให้อาหาร อุปกรณ์นอน แล้วก็โรงเรือนเป็นแบบโล่ง นี่คือการเลี้ยงไก่พื้นเมือง หรือเราเรียกว่าไก่แจ้ อ่ามาดูไก่เนื้อนะคะ ไก่เนื้อเป็นสัตว์ปีกที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ การเลี้ยงไก่เนื้อในประเทศไทยนะคะ มีสองระบบนะคะ อ่าหนึ่ง การเลี้ยงไก่เนื้อพื้นเมือง สอง การเลี้ยงไก่เนื้อเชิงการค้านะคะ ที่มีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีทันสมัย อ่าเรามาดูการเลี้ยงไก่เนื้อพื้นเมืองกันก่อน เดิมทีเดียวนะคะ เลี้ยงไว้เพื่อการบริโภคภายในครัวเรือนนะคะ แต่เนื่องจากคุณสมบัติทางพันธุกรรมของไก่เนื้อพื้นเมืองเนี่ยที่มีความทนทานต่อโรคนะคะ และความผันแปรทางสภาพภูมิอากาศในประเทศไทยนะคะ มีคุณสมบัติเฉพาะตัวของเนื้อและโครงสร้างนะคะ เมื่อนำไปปรุงอาหารเนี่ยจึงเป็นที่ยอมรับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนำไปพัฒนาปรับปรุงพันธุกรรมนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนและก็คัดเลือกนะคะสำหรับใช้ในการผลิตไก่เนื้อเชิงการค้าต่อไปนะคะ ตัวอย่างพันธุ์ไก่เนื้อพื้นเมืองที่นิยมเลี้ยงกันนะคะ ไก่พันธุ์เหลืองหางขาวนะคะ แหล่งกำเนิดของไก่เหลืองหางขาวเนี่ยมีถิ่นกำเนิดนะคะ แถวภาคเหนือของไทยนะคะ บ้านหัวทะเลนะคะตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นแหล่งกำเนิดไก่นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นสายเลือด พันธุ์แท้เลย นอกจากนี้ยังเป็นที่นิยมเลี้ยงกันนะคะ ไก่เหลืองหางขาวนะคะ เป็นไก่ขนาดกลางนะคะ น้ำหนักตัวผู้ สามถึงสี่ กิโลกรัม ตัวเมียหนัก สอง กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ สีของเปลือกไข่สีขาวนวลนะคะ ไก่พันธุ์ต่อไปนะคะคือไก่พันธุ์ประดู่หางดำนะคะ ไก่พันธุ์ประดู่หางดำเนี่ยมีลักษณะเด่นๆเลยนะคะ ที่สังเกตได้ก็คือปากนะคะ เป็นสายพันธุ์ไก่ชนที่มีปากสีดำเลย อูมใหญ่นะคะ โดยปากเนี่ยจะคล้ายปากนกแก้วนะคะ แล้วก็มีร่องน้ำทั้งสองข้างเลย หงอนนะคะ เป็นหงอนหินนะคะ ไม่มีจักเลยนะคะ สร้อยคอเนี่ยเป็นสีประดู่ยาวปาดบางนะคะ สังเกตง่ายๆเลย ประดู่หางดำเนี่ยจะต้องเป็นสีดำนะคะ เพศเมียสีเดียวกับเพศผู้แต่ไม่มีสร้อยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ไก่พันธุ์เขียวหางดำนะคะ ไก่เขียวหางดำเนี่ยเป็นพันธุ์แท้เลย อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แถวชลบุรีก็มีนะคะ ที่พนัสนิคม อยุธยาก็มีนะคะ แถบภาคใต้หลายจังหวัดก็มี ไก่เขียวหางดำเนี่ยเป็นไก่ในประวัติศาสตร์เลยนะคะ และในในวรรณคดีไทยเรื่องพระรถเมรีหรือว่าพระรณเสนนะคะ หรือว่านางสิบสองนั่นแหละนะคะ เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อย่างไร ในสมัยของพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ไก่เขียวหางดำเนี่ยมีถิ่นกำเนิดทางภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ภาคเหนือของไทย ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างหายากนะคะ และกำลังอนุรักษ์และพัฒนากันต่อไปนะคะ อาจจะ สูญพันธุ์ได้นะคะ ไก่ต่อไปนะคะก็คือไก่แดงนะคะ มีรูปร่างสูงทะมัดทะแมงนะคะ ขนพื้นลำตัวหน้าคอ หน้าท้อง ขนใต้ปีก ขนสร้อยคอนะคะ สร้อยปีกแดงนะคะ ขนหางมีสีดำหรือแดง มีขนสีขาวแซมนะคะ ปากและแข้งสีเหลืองนะคะ ผิวหนังสีขาวอมเหลือง เปลือกไข่ของไก่แดงเนี่ยสีน้ำตาลอ่อนนะคะ หงอนเป็นรูปถั่วเลยนะคะ อ่ามาดูไก่ตัวนี้นะคะ เป็นไก่ที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก็คือไก่แจ้นะคะ ไก่แจ้เนี่ยเป็นไก่พื้นเมืองชนิดหนึ่งนะคะ โรงเรียนเรามีเยอะแยะเลยนะคะ จัดอยู่ในประเภทสัตว์สวยงามนะคะ อยู่คู่สังคมไทยเป็นเวลานานเลย วัตถุประสงค์ของการเลี้ยงไก่แจ้นะคะ เพื่อความเพลิดเพลินความสวยงาม และความสุขใจของผู้เลี้ยง เดิมทีเดียวนะคะ มันเป็นไก่ป่านะคะ ที่มีความปราดเปรียวขี้ระแวงเข้าใกล้ไม่ได้ แต่เพราะมันมีขนสวยงามนะคะ ลักษณะที่น่ารัก และการเลี้ยงก็ไม่ยุ่งยากทำให้เกิดการพัฒนาสายพันธุ์นะคะ ให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้เลี้ยงได้ จับต้องได้นะคะ และอุ้มได้ด้วย โดยมีการพัฒนาต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีนะคะ จนสามารถพัฒนาไก่แจ้ไทยได้ถึง สิบสอง สี แล้วก็มีความสวยงามตามมาตรฐานสากลเลยนะคะ มาดูโรงเรือนและอุปกรณ์เลี้ยงไก่นะคะ โรงเรือนใช้ป้องกันแสงแดดฝนและศัตรูต่างๆนะคะ มีทั้งระบบเปิดและปิดนะคะ ควรมีวัสดุรองพื้นคอกนะคะ เช่น แกลบ ขี้เลื่อย เป็นต้น อุปกรณ์ในการกกไข่นะคะ เช่น หลอดไฟนะคะ ใช้เพิ่มอุณหภูมิและให้ความอบอุ่นแก่ลูกไก่นะคะ อุปกรณ์ให้น้ำนะคะ เช่น ขวดน้ำ ถังน้ำ รางน้ำนะคะ เป็นภาชนะให้น้ำไก่โดยเลือกตามขนาดไก่นะคะ อุปกรณ์ให้อาหาร เช่น ถาดแบน รางอาหารหรือถังอาหารนะคะ เป็นภาชนะนะคะให้อาหารไก่นะคะ รางไข่นะคะ เป็นพื้นที่ที่ให้ไก่วางไข่ ควรรองด้วยฟางข้าวที่สะอาดและเปลี่ยนใหม่เสมอนะคะ คอนนอนนะคะ ให้ไก่เกาะนอนในเวลากลางคืน ควรสูงจากพื้นคอกเล็กน้อยนะคะ อ่า นี่คือการเลี้ยงไก่พื้นเมืองค่ะ
คือไก่ป่าและไก่แจ้ เป็นอย่างไรบ้างไก่พื้นเมืองที่เราเห็นมีหลายชนิดด้วยกัน เราจะเลี้ยงแบบระบบเปิดหรือระบบปิดก็ได้ หรือแบบปล่อยโล่งแบบนี้ อย่าลืมไปศึกษาการเลี้ยงไก่พื้นเมืองเพิ่มเติม สวัสดี
เป็นอย่างไรบ้างการเลี้ยงไก่พื้นเมืองคะ นักเรียนได้เรียนรู้พันธุ์ไก่พื้นเมือง ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ บางสายพันธุ์นักเรียนก็รู้จักอย่างเช่นไก่ชนนะคะ ไก่แจ้ อย่างเช่นที่เด็กๆเคยเห็นแถวบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงไก่สวยงามนะคะ แล้วยังมีไก่ป่าด้วยนะคะ ในแถบโรงเรียนของเราก็มีนะคะ จะเห็นได้ว่าการเลี้ยงไก่พื้นเมืองนั้น นับเป็นการผลิตสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มไก่เนื้อนะคะ ปัจจุบันเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าทั้งสวยงามแล้วก็รสชาติดีนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้ เพราะว่าในเรื่องของการเลี้ยงไก่เนื้อเนี่ยยังสามารถสร้างรายได้ให้กับนักเรียนได้ด้วยนะคะ ในการเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถสอบถามจากผู้รู้นะคะ สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ การเรียนในเรื่องของการผลิตสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยในหน่วยของการเลี้ยงไก่เนื้อเนี่ยมีความสำคัญกับนักเรียนนะคะ เพราะว่ามันผูกพันกับนักเรียนมาตั้งแต่สมัยที่นักเรียนเกิดเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานและงานที่คุณครูมอบหมายให้หลังจากนี้นะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ส่วนเรื่องต่อไปเราจะเรียนในเรื่องของการเลี้ยงไก่เนื้อในเชิงการค้านะคะ แล้วมาติดตามกับคุณ Kru. Ploenjit นะคะ ซึ่งการเรียนเกษตรแนวใหม่นะคะ ไม่โบราณอีกต่อไปค่ะ ก่อนจากกันนะคะ คุณครูฝากความห่วงใยถึงนักเรียนทุกคนนะคะ ช่วยกันดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เวลาออกจากบ้าน อย่าลืมสวมแมสนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วที่สำคัญอย่าออกจากบ้านดีกว่า รอเรียนออนไลน์กับคุณ Kru. Ploenjit นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย